ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า สี่สิบสี่ จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ กับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สี่สิบสี่ จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งอันดามัน รองลงมาฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ขอให้ระวังลมกระโชกแรง บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ส่วนพื้นที่ฝนตกหนักที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ เน้นภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามัน เนื่องจากในวันนี้ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามตอนบน ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ ฝนตกหนักลมกระโชกแรง จะเน้นภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักลมกระโชกแรงไว้ด้วย ส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทย คลื่นลมยังคงมีกำลังอ่อน คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ